สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ โมเดิร์น ไลฟ์ ค่ะ ทางช่อง 5 เวลาเที่ยงตรงเช่นเคยนะคะ
ครับผมนะฮะอุ้ยไทยวันนี้แต่งตัวเหมือนสาวเหนือเลยนี่สาวเครือฟ้าใช่ไหมจ๊ะ
โอ้แน่นอนค่ะแหมช่วงนี้เข้าใกล้หน้าหนาวแล้วก็ต้องแต่งตัวหวานๆนิดนึงค่ะ ต้อนรับหน้าหนาวที่กำลังจะมาถึงนี้โอ้โหว่าแต่หน้าหนาวนี้อยากไปเที่ยวจังเลยอะค่ะพี่หลุยคะ
ครับหน้าหนาวนี้นะแต่งตัวแบบนี้แบบสาวเครือฟ้าอย่างนี้ครับกับ All New Isuzu D-Max เพชรทิพย์ครับจากเชียงใหม่ไปปายครับไปชมบรรยากาศกันเลยครับ
ช่วงควรรู้คู่รถ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ เข้าหน้าหนาวแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเน็ตมีหนึ่งสถานที่หนึ่งเลยครับที่อยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับได้มาเที่ยวกันครับ ที่นี่คืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับกับทริป All New Isuzu D-Max Press Trip นั่นเองนะครับ ความสวยงามของที่นี่ครับจะสวยงามสักขนาดไหนครับ เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับ
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back before the cool done run.
คุณผู้ชมครับและนี่นะครับคือสถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกเลยครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวนะครับคืออุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังนั่นเองนะครับจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินดีกว่าครับ
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look
อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังแห่งนี้นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่จะเดินทางจากเชียงใหม่ไปปายนั่นเองนะครับก่อนถึงปายนักท่องเที่ยวนะครับไม่ควรพลาดที่จะเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศกลิ่นไอและก็หมอกยามเย็นอย่างนี้นะครับอุทยานแห่งนี้นะครับยังมีทรัพยากรที่สมบูรณ์คล้ายเป็นของขวัญธรรมชาติที่ถักทอไว้จุดชมวิวห้วยน้ำดังหรือที่รู้จักกันว่าเป็นดอยกิ่วลมนะครับจุดชมทะเลหมอกที่สวยงามยามอรุณรุ่นนั่นเองนะครับที่สามารถเห็นพระอาทิตย์ขึ้นผ่านไอหมอกนั่นเอง
Wait, I'm sure there's no need to complicate. Our time is.
Short, this is our fate.
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่นี่นะครับหมู่บ้านสันติชนนะครับหรือว่าหมู่บ้านของชาวจีนยูนานนั่นเองนะครับภายในจะมีความสวยงามขนาดไหนมีอะไรน่าติดตามครับตามผมมาดีกว่าครับ อันนี้นะครับก็เป็นการละเล่นแบบว่า คล้ายๆกับชิงช้าสวรรค์ สุดยอดครับ คุณผู้ชมครับและที่นี่นะครับหมู่บ้านสันติชนนะครับมีการจำลองรวมไปถึงนะครับศิลปะวัฒนธรรมนะครับอาคารบ้านเรือนด้านหลังผมนี้นะครับเป็นการจำลองกำแพงเมืองจีนขึ้นมาเลยนะครับหูดูเหมือนว่าจริงจังมากส่วนบ้านนะครับก็เป็นเหมือนกระท่อมเป็นหลังเป็นหลังเป็นหลังนะครับสร้างด้วยดินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเดินชมหน่อยนะครับ คุณผู้ชมครับแล้วแผงตรงนี้ทั้งหมดนะครับเป็นแผงที่ขายชาครับซึ่งใบชาแต่ละประเภทเนี่ยมีชนิดและมีคุณสมบัติมีสรรพคุณที่แตกต่างกันครับ คุณผู้ชมครับมาถึงหมู่บ้านสันติชนทั้งทีนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชิมอาหารยูนานที่เป็นแบบว่า original เป็นแบบดั้งเดิมเลยจริงๆนะครับบรรยากาศภายในร้านนะครับเป็นคล้ายๆกับโรงเตี๊ยมซึ่งการตกแต่งทุกอย่างนะครับเป็นจีนโดยแท้ๆครับด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับเป็นหมั่นโถเลยครับ แค่เห็นแค่นี้ครับแป้งขาวๆนวลๆนี้ครับนี่เลย หมูพันปีครับหมูสามชั้นพันปีครับและด้านซ้ายของผมนี่ก็เป็นขาหมูนั่นเองนะครับอาหารนี้แบบว่าผมต้องบอกไว้ก่อนเลยครับ อร่อยและเด็ดแน่นอนครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max รุ่นใหม่หมด รถปิกอัพสำหรับคนทั้งโลก